السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ขอต้อนรับผู้ติดตาม Meem อิสลามสำหรับเยาวชนนะครับกับการติดตามเรื่องราวของหลักการอิสลามนะในเรื่องของการปฏิบัติ การสร้างครอบครัวแบบอิสลามนะครับเราก็ได้รู้ไว้แล้วว่าการสร้างครอบครัวแบบอิสลามเนี่ย เราจะต้องเริ่มต้นอย่างไรนะฮะ โดยคนหนึ่งผู้ชายกับผู้หญิงที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะฮะตลอดไปนะทั้งในดุนยานี้และอาคิเราะห์นี้นะครับก็จะต้องเริ่มด้วยกับการเลือกคู่ครองที่ดี ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของเรานะและจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของหลักการนิกาห์อย่างถูกต้องนะครับมีอะไรบ้างที่ฝ่ายชายนั้นจำเป็นจะต้องให้แก่ฝ่ายหญิงนะนั่นก็คือมะฮัรหรือว่าสินสมรสนั่นเอง นะ และเมื่อมีการนิกาห์แล้วสิ่งหนึ่งที่จะมาควบคู่กับการนิกาห์เลยนั่นก็คือการจัดงานแต่งงานหรือว่าภาษาอาหรับเรียกว่าการวาลีมะห์นะการวาลีมะห์นั่นก็คือฮยาอิสมุลลิตออามิฟิลอัลคอซ ก็คือการเลี้ยงอาหารกันนั่นแหละการเลี้ยงอาหารในเรื่องของการแต่งงาน นะ ท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า นะ มาอวลัมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลาชัยมินันนิซาย ก็คืออะไรที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจัดการ จัดงานวาลีมะห์ กับผู้หญิงนะ ก็คือสิ่งที่อาวลัมยะบะชา ก็คือจงจัดงานวาลีมะห์ถึงแม้ว่าจะด้วยแกะตัวเดียวก็ตาม นะนบีสั่งใช้ให้เราเนี่ยทำการจัดงานวาลีมะห์ถึงแม้ว่าแกะตัวเดียว ถึงแม้ว่าจะมีอาหารอะไรเล็กน้อยๆก็ตามก็ให้ทำการจัดงานวาลีมะห์นะครับ ส่วนฮุกกลมนะฮุกกลมของการจัดงานวาลีมะห์เนี่ยก็คือซะฮับจุมฮูรุนอุลามะ อิลาอันวาลีมะตุซุนนะห์ ก็คือจุมฮู รุนอุลามะก็คือบรรดานักวิชาการส่วนใหญ่นั่นเองกล่าวว่าการวาลีมะห์เนี่ยคือซุนนะห์ นะ อะไรที่เป็นซุนนะห์นะก็คือสิ่งที่มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นการกระทำจากท่านนบี คำพูดหรือว่าการยอมรับของท่านนบีก็ตาม นะครับ ส่วนเราจะเห็นได้ว่าบางอย่างเนี่ยบรรดานักวิชาการจะไม่ได้เรียกว่าซุนนะห์แต่จะเรียกว่ามุสตะฮับ มุสตะฮับนั่นก็คือสิ่งที่มีการสนับสนุนให้กระทำนั่นเอง นะครับ ดังนั้นอะไรก็ตามที่ถือว่าเป็นซุนนะห์ สิ่งนั้นคือมุสตะฮับทั้งหมด และอะไรก็ตามและส่วนมุสตะฮับทุกอย่างไม่ใช่ว่ามุสตะฮับทุกอย่างจะถือว่าเป็นซุนนะห์ แต่ซุนนะห์ทุกอย่างคือมุสตะฮับ เพราะว่าซุนนะห์คือสิ่งที่มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจากคำสอนมาจากแบบอย่างของท่านนบีเนี่ยคือมุสตะฮับสนับสนุนให้กระทำ แต่ว่ามุสตะฮับก็คือสนับสนุนให้กระทำบางอย่างที่ถือว่าเป็นมุสตะฮับแต่อาจจะไม่ได้มีการยืนยันตัวบทที่ชัดเจนมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตาม ก็ถือว่าเป็นมุสตะฮับอย่างเช่น การ จ่าย มะฮัร ทั้งหมดนะ EP ที่แล้วการจ่ายมะฮัรทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นมุสตะฮับ ก่อนที่จะทำการนิกะห์นะถือว่าเป็นมุสตะฮับส่วนถ้าจ่ายหลังถือว่าเป็นยาอิสอนุญาต นะมุสตะฮับจะได้รับผลบุญ ในการกระทำ นะ ส่วนนักวิชาการบางส่วนนะก็ถือว่าเป็นวาญิบนะการจัดงานวะลีมะห์นะนักวิชาการส่วนใหญ่ถือว่าเป็นมุสตะฮับเป็นซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบางส่วนถือว่าเป็นวาญิบที่จะต้องปฏิบัติแต่ว่าเป็นส่วนน้อยวะอิสตัดุลุอะลาซาลิกะบิอะดิน อันนี้ นะครับซึ่งทัศนะที่ถือว่ามีน้ำหนักและ เป็นทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่นั้นก็คือการจัดงานวะลีมะห์เนี่ยเป็นซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นสิ่งที่สนับสนุนให้เราเนี่ยได้กระทำซึ่งแน่นอนแหละปัจจุบัน นะ ที่ไหนมีนิกะห์ก็จะมีวะลีมะห์นะถึงแม้ว่าจะเป็นงานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆก็ตาม นะ ทีนี้เวลาที่จะจัดงานวะลีมะห์เนี่ยจะจัดได้เมื่อไหร่ ท่านอิหม่ามฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีได้กล่าวไว้ว่าวะกอดิกตะลฟัสซะลัฟ ชาวสลัฟเนี่ยก็คือมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันชาวสลัฟคืออะไรครับ ชาวสลัฟก็คือบุคคลที่อยู่ในยุค300ปีแรกนั่นเองผู้ที่ได้รับสายธารความรู้ มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีส่งต่อให้บรรดาซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์ส่งต่อความรู้ให้กับบรรดาตาบีอีนตาบีอีนส่งต่อมาที่บรรดาตาบีตาบีนซึ่งในยุคตาบีตาบีนเนี่ยก็จะมีอิหม่ามทั้งสี่ นะอิหม่ามมาลิกอิหม่ามอบูฮานิฟะห์อิหม่ามชาฟีแล้วก็อิหม่ามอะห์มัด แล้วก็อัตบาอุตตาบีตาบีน ก็คือในยุคนี้ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรดานักวิชาการหะดีษอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิม นะ แล้วก็อีก หลายๆคนนะ นี่คือชาวสลัฟ อิหม่ามฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีเนี่ยได้กล่าวว่า แน่นอนบรรดาชาวสลัฟเนี่ยได้มีความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องของวักติฮะในเวลาที่จัดงานวะลีมะห์นะ ก็คือว่าจะฮันฮุวะอินดันอักดเอาอักบะก็คือจะในวันที่ทำการอากัดนิกะห์เลยหรือเปล่า เอาอินดะดูหรือว่าในวันที่จะเข้าหอ บางคนอาจจะนิกะห์วันหนึ่งเข้าหอวันหนึ่ง หรือว่าหลังจากนั้น อิลาอันกอละนักลันอานีอันอิบนุซุบกีนะ วัลมันกุนมินฟิอลินนบีมินฟะอัลนบีมินฟิอลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮะบะดะดุคูล ก็คือจาก คำกล่าวจากการกระทำของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็คือท่านนบีเนี่ยก็จะจัดงานวะลีมะห์หลังจากที่ท่านเนี่ย เข้าหอแล้วหลังจากได้ร่วมหลับนอนกับภรรยาแล้ว ท่านอิหม่ามฮาฟิซกล่าวว่ากะนะยะชิรุอิลากิศะติไซนับบิตุญะฮช ก็คือสิ่งนี้มีการยืนยันจาก เรื่องราวของท่านไซนับอิบนุญะฮชนะ ดังนั้นในสรุปตรงนี้ว่าการจัดงานวาลีมะห์นะครับเป็น ซุนนะห์เป็นมุสตาบที่เราได้กระทำส่วนในเรื่องของเวลาเนี่ยนะครับ ก็คือจะจัดในวัน ที่ทำการอักอดนิกะห์เลยก็ได้ หรือว่าหลังจากนั้นอีกสัก3วันก็ได้ ถือว่าไม่มีปัญหานะครับทีนี้ในเรื่องราวของการจัดการนิกะห์นะครับ การจัดงานวะลีมะห์นะ ก็คือมีสิ่งหนึ่งที่ เราจะต้อง ระวัง ระมัดระวังนั่นก็คืออะไรก็ตามที่มันจะเป็นสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันงานวะลีมะห์ อย่างเช่นอะไร เสียงเพลง เดี๋ยวนี้ พองานแต่งงานก็ ชอบนะฮะในการที่จะบังบ้านโอ้โหเปิดเพลงดังลั่นเลยเนี่ย เริ่มต้นนะครับในงานอักัดนิกาในการสร้างครอบครัวแบบอิสลามเนี่ยเราต้องละทิ้งมักซิยัตอะไรต่างๆไปทั้งหมดนะครับเสียงเพลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ อิจมะในยุคสลัฟว่าเป็นสิ่งที่ฮารอม นะไม่อนุญาตที่จะให้มีหรือการ โอ้อวด กันในเรื่องของการวะลีมะห์โดยเฉพาะ สตรีที่โอ้อวด ความสวยงามบรรดาผู้หญิงที่ไปงานแต่งและแต่งตัวสวยๆงามๆนะครับอันเนี้ยจะต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ละทิ้งแล้วก็ ขจัดให้ออกไปจากงานวะลีมะห์งานเลี้ยงแต่งงานเริ่มต้นในการสร้างครอบครัวของอิสลาม ส่วนอาหาร นะฮะส่วนการจัดงานวะลีมะห์ในบางอย่างสิ่งที่เราจะต้อง ระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะนาซีฮะห์ตักเตือนนะครับนั่นก็คือการ เดี๋ยวนี้ เรามักที่จะมีการถ่ายรูปกัน จ้างช่างมาเลย จัดซุ้มสวยงามนะถ่ายรูปกันแล้วก็ผู้หญิงเจ้าสาวก็อยู่แล้วก็ ปะปนกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวัง นะอย่างน้อยที่สุดถ้าถ่ายรูป เราก็มีแค่เฉพาะญาติๆหรือถ้าเพื่อนๆก็ถ่ายเพื่อนที่เป็นผู้หญิงอยากถ่ายก็ถ่าย คู่กับเจ้าสาวอย่างเดียว ส่วนเพื่อนที่เป็นเจ้าบ่าวออกมาผู้ชายส่วนเพื่อนที่เป็นผู้ชายก็ถ่ายกับเจ้าบ่าวอย่างเดียวให้เจ้าสาวออก อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ระมัดระวัง นะ ต่อมานั่นก็คือในเรื่องของอะไรนะการเผยแพร่เดี๋ยวนี้ถ้าสมัยก่อนเวลางานแต่งถ่ายรูปเรายังไม่มีโซเชียล เขาก็จะเก็บใส่อัลบั้ม ใส่อัลบั้มรูปภาพไว้อาจจะโอ้ อีก10 ปี 20 ปีมาดูโอ้นี่งานแต่งเรานะหรือว่าให้ดูนี่งานแต่งย่อกับมะนะ อันเนี้ยแต่สมัยนี้ไม่ได้ต้องเผยแพร่และยิ่งเผยแพร่เท่าไหร่เผยแพร่เอาเราะของผู้หญิงเผยแพร่รูปภาพของผู้หญิงเผยแพร่ความสวยงามของผู้หญิงลงตามโซเชียลเนี่ยมันจะเป็นบาปญาริยะห์ ตราบใดที่รูปนั้นยังอยู่ในโซเชียลเนี่ยมันก็จะเป็นบาปไปเรื่อยนะครับ ต่อมานะนั่นก็คือการเลี้ยงอาหารกันอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะตักเตือนนะฮะนั่นก็คือด้วยกับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ บอกว่าชะรุตออาม ก็คืออาหารที่เลว ตออามุนวะลีมะยะดะอาละฮันอักนียะ ที่เชิญแต่คนรวย อาหารที่เลวก็คืออาหารในงานวะลีมะห์ที่เชิญแต่คนรวย วายุมนะอูฮันมะซากีนและก็ละทิ้งหรือว่าห้ามไม่ให้คนจนเข้าไป วะมันลัมยะจิบุดดะวะฟะกอดอัศลลอฮุวะรอซูลุฮ์และใครก็ตามที่ไม่ตอบรับคำเชิญนะในงานวะลีมะห์ เขาฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์หะดีษนี้นะครับมีบทสรุปไว้อาหารที่เลวก็คืออาหารที่เชิญแต่คนรวยแต่ว่าคนจนเนี่ยไม่เชิญ ในหมู่บ้านโอ้โหไอ้นี่ อยู่ใกล้กัน คนถ้าเชิญไปเดี๋ยวนี้มักจะมีและอย่าลืมการจัดงานวะลีมะฮ์คือการเฉลิมฉลองในงานแต่งงานไม่ใช่งานหากำไร บางคนโอ้โหลงทุนไปพอและแจกซองแจกซอง พอหลังเลิกงานมานั่งนับซองอู้ยจะขาดทุนหรือจะได้กำไร แบบเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเลยอย่างนี้ อาจจะเราแจกซองไปเขาอาจจะช่วยมาบ้างไม่เป็นไร นะเพราะว่าการจัดงานวะลีมะฮ์คือการซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งจะได้รับผลบุญอยู่แล้ว นะฮะ ถ้าหากว่ามีเยอะ เราก็จัดเยอะที่ไม่ต้องเดือดร้อนตัวเองนะถ้ามีน้อย นะฮะเราก็จัดน้อยงานเล็กๆแค่นั้นเองนะแล้วก็เชิญทุกๆคนไม่ใช่เชิญแค่เฉพาะคนรวยอย่างเดียวนะแล้วก็สำหรับคนที่ได้รับคำเชิญนะฮะ วาญิบ ที่จะต้องตอบรับคำเชิญวะลีมะฮ์นะถ้าหากว่าไม่มี อุปสรรคจำเป็นใดๆก็ตามเขาจะต้องตอบรับคำเชิญแล้วก็ไปงานนั้นนะครับอันนี้ก็คือการจัดเรื่องราวของการจัดงานวะลีมะฮ์นะครับ ก็ EP นี้ฝากกับพี่น้องไว้เท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์